คือเพิ่นว่าคนสิเลี้ยงงัวอยู่สี่ปี
ครับ
พอพอหลังจากสี่ปีแล้วงัวมันสิเลี้ยงคนเถื่อผมก็เลยลองเอาคำคำนี้มาประยุกต์ใส่มึงครับ
ครับ
บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นบ่
พี่เลี้ยงงัวบ่ทันถึงสี่ปีแม่นบ่นี่
ยังครับผมก็กำลังเข้าปีที่สามครับ
อ๋อ
เฮ็ดนากับมันค่าปุ๋ยค่าอิหยังก็แพงครับ ก็เลยหันมาเลี้ยงงัวครับผมเลี้ยงงัวปลูกหญ้าคือตามที่ผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนแล้วครับเพิ่นว่า เอาหญ้ามาแลกเนื้อนะครับ
ครับ
ผมก็เลยลองเฮ็ดคือเพื่อนมึงปลูกหญ้าขึ้นมาครับ เอาหญ้ามาแลกเนื้อมึงมันสิเป็นไปได้บ่ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่ได้ละครับสิบไร่นี่อย่างน้อยๆมันก็เลี้ยงงัวได้ละจักสิบตัว
ครับ
สิบตัวถ้าเขาขายตัวหนึงมันก็ได้สามหมื่นแล้วครับมันก็ยังบ่มีต้นทุนอีหยังเลยค่าใช้จ่ายเขาก็จะได้ขายหญ้าแน่ขายขี้งัวแน่ครับเป็นค่ารักษางัวค่า ซื้อหัวอาหารค่า หมอค่าหยังค่าผสมนี่แหละครับ ทั้งหมดนี่ก็หญ้าก็ปลูกอยู่สี่สิบไร่ครับมันมันมันเฮ็ดบ่ไหวครับผมหน้ามันมันต้องเฮ็ดทุกปีนะครับผมก็เลยว่าหาอหยังที่มันได้ลงทุนเทื่อนึงมันสิอยู่ได้ด้นแน่นะครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปหาซื้อแม่บอกแม่พันธุ์มันมาครับผมว่าสิมาขยายลูกมันเอาเองครับ
อืม
ก็เลยเริ่มปลูกหญ้าขึ้นมาก็คือหญ้ามันปลูกแล้วมันบ่เป็นหยังครับถ้าเฮาสิเฮ็ดนาอีกคือเก่าก็ได้ครับ
ครับ
เฮาก็ไถหญ้าถิ่มก็เฮ็ดนาได้ครับมันได้ลงมือเฮ็ดเลยก็เลยเฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆครับเริ่มเลี้ยงที่แรกนั่นสี่ตัวครับบัดนี้ปลูกหญ้าขึ้นมาบัดนี้หญ้ามันหลายกว่างัวครับก็เลยซื้องัวมาเพิ่ม
ครับ
ซื้องัวมาเพิ่มบัดนี้มันก็มาออกลูกออกหยังมาหาเรื่อยๆครับ
ครับ จนตอนนี้มีมีงัวแล้วทั้งหมด
หาสามสิบตัวครับ
สามสิบตัว
ครับผมแล้วก็ตัวท้องที่ที่ ตั้งท้องอยู่กับ
ครับ
สิบห้าตัวครับก็รอคลอดอยู่อย่างเดียวครับบัดนี้
ครับ
มันเป็นความสุขนำแล้วก็
ครับ
คือคือหญ้านี่มันก็พอได้ขายมาเป็นค่าใช้จ่ายในฟาร์มนะครับ ครับผมมันเป็นค่าใช้จ่ายในฟาร์มมันมันหาใจมันมากหามาทางนี้นะครับผมก็ว่ามันก็ดีกว่าเห็ดหน้าอยู่ครับ
อืม
<laughs> ครับ
พอเฉลี่ยได้บ่พี่ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งได้หลายปานใดพี่ระหว่างหญ้ากับขี้งัวนี่
มันก็ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทนี่แหละครับ
รวมทั้งสองอย่างบ่หรือว่าแค่แค่หญ้า
หาแค่หญ้าครับ
แค่หญ้าปีหนึ่งแสนกว่าเลยบ่พี่
ครับผมครับปีละแสนกว่าบาทนี่แหละครับผม
ป๊าดแสดงว่าหญ้าพี่ได้ขายตลอดปีเลยบ่
ก็ขายอยู่ตลอดครับ
ขายเฉพาะในหมู่บ้านเฮาบ่หรือว่าขายทางใดครับ
ก็ หาทั่วไปเลยครับในในเขตขุขันธ์หาศรีสะเกษเนี่ยครับ
อืมคือขาย
มาเอาน้ำผมอยู่เรื่อยครับมาจากอุทุมพรแน่มาจากราศีแน่ครับ
อืม
หห้วยทับท่านก็มีครับ
ครับ
มาจากไผ่บึงหาพายุครับในเขตศรีสะเกษเนี่ยผมซื้อว่าก็น่าจะมาทั้งหมดทุกอำเภอแล้วครับ
โอ้ ขายเฉพาะหญ้าปีหนึ่งก็แสนกว่าแล้วครับบ่ทันได้รวมขี้งัวเลยครับเนาะ
ครับผม
ขี้งัวขี้งัวพี่ก็ขายนำบ่
ครับผมขิงงัวก็ขายครับ
พี่ขายจั่งใดขี้งัว
ขิงงัวนี่ขายสามกระสอบร้อยครับ
สามกระสอบร้อยกระสอบละสามสิบห้าบาทแล้วเนาะ
ครับผมกระสอบละสามสิบห้าบาทแล้วครับสามกระสอบร้อยครับ
โอ้ ครับพี่มานพเคยขายงัวหรือยังในในสามปี
ย่างย่างเลยครับ
คันขายมื้อนี้ว่ามันสิได้เป็นล้านพุ่นบ่เนี่ย
<laughs> หมดนี่ผมตีไปสองล้านหาครับ
สองล้านห้า
ครับผม
ห่วยมันก็ดีกว่าเฮ็ดนาอีกทีตอนนี้เนาะ
ตัวอย่างตัวนี้ครับตัวนี้กับบ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดหมื่นนะครับ
ผมสงสัยว่ามันมีหมายเลขมีหยังข้างหลังนี่
ครับผมเป็นสัญลักษณ์ฟาร์มครับผม
อืม
เอ็น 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 ครับเป็นชื่อของผมครับผมชื่อมานพครับเป็นอักษรย่อครับผมไอ้เจ็ดสิบนี่คือ ครับเป็น หมายเลขวัวครับหาจำนวนตัวที่นะครับ
อืม ครับผม
มีมันจะมีเรียงกันครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับ
ต้องต้องเฮ็ดไว้ทุกตัวได้เนาะพี่เนาะ
ครับผมมีมาทุกตัวครับเพราะว่าเป็นฟาร์มต้องมีสัญลักษณ์ครับ
ครับ แล้วทั้งงัวในฟาร์มพี่นี่มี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 กี่สายพันธุ์พี่
มีอยู่สองสายพันธุ์ครับมีประมาณครับซาโลเล่ครับ
มีบรามันกับซาโลเล่
ครับผม
ตอนนี้บ่ทันได้เปิดขายเลย
ยังยังครับว่าให้มันได้สี่ปีก่อนครับ
อืม ครับ
ผมคาดว่า ปลายปี หกสิบเจ็ดครับ
ครับ
มันต้องมีงัวอยู่ประมาณหกสิบตัวครับ
ปีนี้ปีหกห้าอีกสองปี
ปีหกหาครับผมครับผมสิมีงัวอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบตัวครับคือหลังจากตัวนี้ครับรุ่นแม่มันนี่ที่ท้องอยู่นะครับ
ครับ
คลอดลูกมาปุ๊บ พอพอพอแม่มันคลอดลูกมาบัดนี้บัดนี้หลังจากนั้นสามเดือนแม่มันก็สิผสมอีก พอหลังจากผสมแล้วรุ่นลูกรุ่นเอื้อยมันก็ต้องได้ผสมอีกครับแล้วบัดนี้มันสิมาคลอดพร้อมกันแม่กับลูก ครับ
อืม
จากจากแม่พันธุ์สิบห้าตัวมันก็สิเป็นครับเป็นแม่พันธุ์อยู่ยี่สิบห้าตัวครับ
ครับ
จากยี่สิบห้าตัวบัดนี้พอปีหกสิบเจ็ดน่ะมันก็สิเป็นแม่พันธุ์อยู่ประมาณสี่สิบตัวครับ
โอ้
แล้วก็เหลือแต่ พวกอันน้องๆมันนั่นบ่ได้คิด
อืม
ครับว่ามันสิเป็นจากตัวนะ
เริ่มต้นเนาะพี่เราต้องเลี้ยงงัวแม่พันธุ์ก่อนที่ซั่นน่ะแม่นบ่
ครับผมต้องต้องหาแม่พันธุ์แม่บอกที่ ครับมันงามๆเชื่องๆนะครับ
แสดงว่าปีแรกที่พี่มานพเลี้ยงสี่ตัวนี่คือแม่พันธุ์ล้วนๆบ่ทั้งสี่ตัว
ครับผม
อืมนี่เด้อครับ ปีแรกนะครับแม่พันธุ์สี่ตัวลงทุนไปแม่พันธุ์ตกแม่พันธุ์โตเท่าใดพี่
ก็แม่พันธุ์กับตัวละเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละครับ
เจ็ดแปดหมื่นนะครับสี่ตัวก็อีกสามแสนกว่าบาท
ครับผม ครับผม
นะครับเนาะภายในสามปีสิมีงัวอยู่ประมาณสามสิบตัว
ครับ
ซึ่งสามสิบตัวตีมูลค่าอยู่ประมาณสองล้านห้า
ครับ
แต่คันใส่ระยะเวลาอีกสองปีพี่มานพสิมีงัว เจ็ดสิบตัว
ครับผม
แม่นบ่พี่
ครับ
ถึงตอนนั้นมูลค่ามันสิเป็นประมาณเท่าใดพี่
ครับผมบ่ทันได้คิดฮอดปานนั้นเลยครับยังบ่ทันได้ประเมินครับบ่ทันได้เคยประเมินราคาครับ
ครับแต่ว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือว่าในระยะเวลาสามปีตอนนี้ประเมินได้แล้วก็คือสองล้านห้า
ครับผม
นะครับดีกว่าเห็นหน้าแน่นอนครับ
ครับที่ก็เห็นหน้าแน่นอนครับ
โอ้ ครับผมพี่มานพมันมันแม่นอีหลีบ่ที่เขาว่า ลงทุนกับงัวบ่มีขาดทุนครับ
ครับผมผมว่าแน่นอนครับคือว่างัวจะได้มันก็ออกลูกครับ ถึงเฮามาเลี้ยงจะได้มันก็ออกลูกหากงัวมันใหญ่ไปหนาครับ
อืม ครับ
ครับผม หากงัวมันใหญ่ไปหนาเฮาซื้อมาเฮามาเลี้ยง อย่างไรมันก็ใหญ่ไปหนามันออกลูกออกหยังนั่นมันคือกำไรครับ
ครับ
ถ้าแม้แต่ขี่ก็ขายได้
อืม
ครับผม
หญ้าก็ขายได้
หญ้าก็ขายได้ครับ
โอ้
เอาขี่มาใส่หญ้า
ครับ ผมเริ่มมองภาพออกแล้วเพราะนี่คือ
ครับ
อ่า ทฤษฎีหญ้าแลกเนื้อนะครับผมโอ้โอเคครับพี่มานพเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่มานพหลายๆนะครับอ่าอยากให้พี่มานพฝากอ่าอีหยังนะครับปิดท้ายคลิปแหน่จังหน่อยครับ
ครับผมกับสำหรับท่านใดที่สนใจหญ้าครับอยากปลูกหญ้าไว้ ถึงสิบ่มีงัวก็อยากให้ปลูกหญ้าก่อนนะครับเพราะว่างัวมาฮอดมันสิกินเลยครับหญ้า ครับผมคือทุกมื้อนี่ มันไปเกี่ยวนาคนอื่นเขากับเขาบ่ได้ครับจักว่าเขาฉีดยาบ่ หนึ่งเขาบ่ได้ฮู้เนาะว่าเขาฉีดยาบ่หรือเขา ใส่สารเคมีหยังครับเขาต้องปลูกหญ้าไว้ในแปลงนาเจ้าของเขาเมื่อเกี่ยวยามใดก็ได้ครับ ครับผมก็บ่มีหยังครับก็หาสำเนียงเนาะครับเนาะ
โอเค ขอบคุณพี่มานพหลายๆครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ